สวัสดีครับกฤษณะล้วงลูกวันนี้มาทัวร์เสมอภาคครับมาวันนี้เนี่ยก็มีท่านประธานบอร์ดการท่องเที่ยวคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์นะครับก็จะพาเรามาทัวร์ดูสถานที่ต่างๆวันนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
เลือกมาที่วัดโพฮะอาจารย์เอฮะ
เรื่องมาที่วัดโพวัดเก่าแก่ดั้งเดิมสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาสร้างมาก่อนทุกวัดในแถวๆนี้นะครับ
ครับ
ก่อนวัดพระแก้ว
แล้วก็แม้จะมีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีนะฮะแต่ว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยมาทุกกลุ่มทุกสภาพร่างกายทุกวัยด้วย
ทุกวัยด้วยทั้งไทยและชาวต่างประเทศ
แล้ววันนี้ ใช่ฮะวันนี้เราก็มีประธานชมรมมนุษย์ล้อเหินฟ้านี่ฮะ
สวัสดีครับ
คุณปู่สวัยหับพนานนท์นะฮะสวัสดีครับคุณปู่ครับ นี่ฮะคุณปู่ก็102 ปีปีนี้แต่คุณปู่ยังฟิตนะฮะคุณปู่ฮะวันนี้จะมาเที่ยววัด ครั้งแรกนะคุณปู่ฮะวันนี้ในรอบกี่ปีฮะกี่ปีฮะในรอบกี่ปีฮะคุณปู่ฮะ
หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีนะฮะ แล้วนี่ฮะคุณปู่มาเที่ยววัดเนี่ยด้วยวัย100 กว่าปีก็ต้องมีผู้ช่วยแล้ววันนี้ผู้ช่วยคุณปู่ก็ลูกชายท่านนะฮะร้อยเอกขจิตหับพนานนท์นะฮะสวัสดีครับคุณจิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ก็พักงาน Big Boss One to Go มาช่วยเข็นคุณพ่อก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไป
อยากเที่ยวอยากเที่ยวใช่ครับ
มาเที่ยวด้วยนะฮะนี่ฮะคือวัดเนี่ยจริงๆนะอาจารย์เอฮะกลุ่มคนที่มาเที่ยวมากๆอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มนี้แหละกลุ่มผู้สูงอายุ
ใช่ครับ กลุ่มผู้สูงอายุคนครอบครัวนะครับจริงๆเด็กๆก็มาได้แล้วก็ททท.เนี่ยได้ร่วมทางวัดในการปรับปรุงพัฒนาในเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องการที่จะทำให้ใครๆก็มาเที่ยวได้อย่างแรกก็คือติดไฟส่องสว่างเข้าไปแล้วก็ทำให้มาเที่ยวในช่วงกลางคืนได้มาแล้วไม่มืดครับอย่างที่สองก็คือว่าที่นี่เขามีห้องน้ำห้องท่าสำหรับคนพิการมีทางลาดสำหรับคนพิการมีทางลาด ข้ามจุดต่างๆสำหรับคนพิการอยู่พอสมควรแน่นอนว่ามีของที่ต้องปรับปรุงอีกแต่เราคิดว่าในเบื้องต้นการอธิบายให้คนไทยผู้ชมได้รู้ว่าสำหรับครอบครัวที่มีผู้พิการผู้สูงอายุการเลือกมามีที่ให้เขาเลือกนะครับว่าจะมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดพักผ่อนนั้นเนี่ยมีที่ไหนได้อีกบ้างที่ไปได้ค่อนข้างสะดวกแน่นอนว่ามีของต้องปรับปรุงนะครับ
ครับ ครับคือปัญหาใหญ่ของวัดวารามไม่เฉพาะที่ใดที่หนึ่งทั่วประเทศนะโดยเฉพาะวัดเก่าแก่เนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก
ใช่ครับ
ที่จะให้รถเข็นวีลแชร์มนุษย์ล้อเนี่ยเข้าไปเที่ยวได้บ้างไปไหว้พระได้บ้างเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าที่นี่เขามีการปรับเปลี่ยนสถานที่ปรับปรุงให้มีทางลาดมีห้องน้ำเพื่อจะเอื้ออำนวยต่อคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะด้วยนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
จะให้อาจารย์เอพาไปเที่ยวชมนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ปู่ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับมาเที่ยววัดโพนี่ครับ
แหมมีความสุขครับมีความสุขจริงๆอย่างเดียว
อ๋อครับครับ
เพราะว่าผมไม่ได้มาหลายสิบปีแล้วครับผม
ท่านธรรมัสอยู่นี่เหรอครับ
โอ้โห
ในบทนู้นครับ
มาหลังสุดนี่สมัยจีบกับคุณย่าทวดใหม่ๆป่ะฮะ
ได้
<laughs> นานแล้วครับ
นานแล้วนะฮะ
ครับผม
วันนี้คุณปู่อยากจะไปเที่ยวตรงไหนบ้างฮะที่วัดโพเนี่ยฮะ
ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจ
ก็ไปที่ที่คุณพาไปเลยครับ
ไปไหว้พระนะคุณปู่ฮะ
ว่าครับผม
แล้วปกติคุณวิจิตรพาคุณพ่อออกมาเที่ยวบ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยนักแต่ว่าเวลาท่านสบายใจมีเวลาเราก็พาท่านไปนั่งรถไปตามดูที่ต่างๆวัดวาอารามก็ไปนะครับไปที่อื่นๆก็ไปอย่างเมื่อ2 ปีก่อนก็พาท่านไปดูพืชสวนโลก
โอ้โห
ก็ปรากฏว่าเป็นคนที่อายุสูงที่สุดที่บินไปเชียงใหม่แล้วก็ไปดูพืชสวนโลก
แล้ว
แล้วเดินรถเข็นตลอด
โอ้
เป็นเรื่องใหญ่โตท่านก็ชอบมากตรงนี้ไปดูต้นไม้นี้ท่านชอบ
ครับ
เรียกว่าบรรยากาศแบบนี้ แต่ต้องมีคนพาไป
คือ ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยววัย100 กว่านี่นะจะไปเองก็ลำบาก
ครับถูกต้อง ถูกต้อง <laughs> หมดไม่มีเหลือสักคน
เพื่อนก็หายังไม่มีแล้วมั้งฮะ หมดนะคุณปู่เพื่อนยังอยู่บ้างไหมฮะตอนเนี้ยฮะ
ไม่มีเลยครับผมไม่มี
ไม่มีแล้ว คุณปู่จะไปไหนก็ต้องอาศัยพึ่งพาลูกหลานนี่แหละ
ครับครับก็อาศัยเขาครับ
นะฮะ โอ้แล้วตอนนี้คุณปู่อยากไปเที่ยวไหนบ้างฮะ
ก็ทุกแห่งเลยครับอย่าไปนะแต่ว่า
โอ้
ตอนนี้บอกคุณกฤษณะไปไหนจะตามไปด้วย
ไม่มีใครพาไป
คือเนี่ยคือคนแก่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดเลือกได้คงอยากจะไปเที่ยวทุกวันน่ะ
ถูกเพราะเหงาอยู่บ้านก็เหงา
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อยู่บ้านก็เหงานะ
เหงาฮะเหงามาก
ครับผม
ฮะแต่วันนี้เนี่ยก็มาเที่ยววัด
ถูกต้อง
คือแล้วปกติวัดเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนแก่มาเที่ยวกันเยอะนะฮะคุณจิตฮะ
ครับ
แต่ปัญหาคืออย่างที่บอกให้เกิดคนแก่มากๆก็นั่งรถเข็นวีลแชร์ก็จะขึ้นวัดอะไรลำบาก
ใช่ต้องมีความสะดวกฮะถูกต้องอันนี้ถ้าไม่มีความสะดวกเนี่ยก็มาลำบากก็ต้องยกกันอยู่ตลอดเวลาแต่รู้สึกวัดโพที่มานี่ทางเข้าก็ดีอะไรก็ดีมีทางลาดห้องน้ำก็ดีมีทางลาดให้เข้าก็อำนวยความสะดวกพอสมควรเดี๋ยวคุณชนะว่าจะพาเราไปดูไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
ว่าที่ไหนเป็นยังไงเราก็จะไปดูด้วยกัน
โอ้โหอ่ะ คุณปู่พร้อมยังครับคุณปู่ฮะ
พร้อมพร้อมครับ
พร้อมเลยนะคุณปู่ ปีนี้หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วหลวงปู่ฮะอายุเท่าไหร่ฮะ
94
94นะฮะ หลวงปู่มาอยู่ที่วัดโพนี่กี่ปีแล้วครับหลวงปู่ฮะ
2476
โอ้โห ผมยังไม่เกิดเลยอยู่เป็นผุยผงที่ไหนไม่รู้2476โอ้กี่ปีอ่ะ70 กว่าปีแล้วฮะ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยนะฮะโอ้ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมฮะเนี่ยพอแม้แต่พระนะฮะพออาวุโสอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นจะเดินไปไหนเข้าขอ เข่าอะไรก็เสื่อมไปตามวัย ก็ต้องนั่งรถเข็นเป็นมนุษย์ล้อนะฮะแต่ว่าที่วัดท่านเจ้าวาดนี่โอ้โหสุดยอดมากฮะมีทางลาดมีสิ่งอำนวยความสะดวก เต็มไปหมดเลย นะฮะห้องน้ำก็มี แล้วมาเที่ยวกันเยอะไหมกลุ่มคนแก่ หรือแม้แต่ฝรั่งต่างชาติที่นั่งรถเข็นวีลแชร์หลวงพ่อ
ก็มีมาบ้าง
ก็มีมาบ้างนะฮะ แต่หลวงปู่หลวงพ่อก็ยังทำวัดปฏิบัติปกติ ทุกวันต้องมาไหว้พระทำวัดสวดมนต์อะไรเงี้ยฮะ ที่พระอุโบสถในวัดโพนี่ ก็หลังนี้นะฮะ
เนี่ย นี่ข้างใน
ครับ
ไม่ใช่หลังนี้
อ๋อข้างในอ่ะอ๋อ
โบสถ์ใหญ่
แต่หลวงพ่อยังเดินได้นะครับ ปกตินะฮะเวลาถ้าเกิดเดินไปแต่ว่าจะเดินไกลก็ลำบากแล้ว มันก็ไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆนะ <laughs> สมัยหนุ่มๆนี่เดินตรวจวัดเลย
เป็นธรรมดา ว่านี่จะไปนั้นหน่อยมันก็จะ ต้องมีคนเก็บไว้ให้
ครับ แล้วท่านเจ้าวาด ปรารถนาอยากจะให้วัดโพเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจของคนทุก สภาพร่างกายทุกวัย
ก็ใช่
นะฮะแล้วก็ทุกประเทศด้วยนะฮะได้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ พอเห็นแต่ละวันแต่ละเดือนนี่โอ้โหคนมาเที่ยวเป็นหมื่นมั้งฮะ ใช่ไหมฮะเห็นท่านพระอาจารย์บอกวันละเท่าไหร่ฮะ
ต่างชาติก็ 2-3 พันคน
วันละนะหลวงพ่อวันละ2,000 ถึง 3,000 คนน่ะนี่เฉพาะต่างชาตินะฮะ
คนไทยอีกต่างหาก
คนไทยก็คงเป็นพันนะผมว่านะนักเรียนอะไรเงี้ย
มีนักเรียนมีคนมาชมทุกวัน
แล้วคนมานวดด้วยมานวดวัดโพ
เป็นแผนโบราณ
ครับ แต่หลวงพ่อก็ยังสุขภาพถือว่าโอเคนะใช้ได้ แล้วมีโรคประจำตัวไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีโรคประจำตัวอ๋อนี่ก็โอ้ย90 กว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่า <laughs> กำไรอะกำไร นี่นะฮะแล้วพอมาเที่ยววัดโพนะคุณปู่ฮะ อย่างนี้ฮะ
ครับ
สัญลักษณ์อย่างหนึ่งอันเก่าแก่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดโพนี่คือนี่ฮะ ฤาษีดัดตนใช่ไหมอาจารย์เอฮะ
ใช่นอกจากได้มาที่นี่ได้พักผ่อนทางใจและยังพักผ่อนทางกายแล้วก็เป็นการบำบัดทางร่างกายได้ด้วยถือเป็นมรดกโลกด้วยนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนยอมรับในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์แผนโบราณ
ครับ โอ
ที่วัด้โพนี้
ครับ
เพิ่งเฉลิมฉลองกันไปเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ท่าฤาษีดัดตนเหล่านี้ก็เป็นของเอกลักษณ์ที่อยู่กับคนไทยมานาน
เรียกว่าใครมาเที่ยววัดโพนะจะเป็นคนไทยหรือโดยเฉพาะชาวต่างชาติต้องมาจุดนี้เลยนะ
ได้ไหว้พระและได้มานวดตัว
อ๋อแล้วมีนวดจริงๆด้วยนะอาจารย์เอฮะ
มีนวดจริงๆแล้วที่นี่เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงเป็นเรื่องเป็นราวด้วย
คุณปู่เมื่อยยังฮะ
เปิดสอนด้วยใช่ครับ
อย่าให้คุณปู่สวัยไปลองนวดดูโอ้ ตำรับวัดโพโบราณเลยนะคุณปู่ฮะ
ครับผมครับผม
ก็เป็นร้อยๆปีมั้งฮะอาจารย์เนตกทอดมันเนี่ย
โอ้เก่าแก่มากครับใช่ครับเก่าแก่มากครับ
เก่าแก่มาก โอ้โหนี่ภูมิปัญญาไทยนะฮะนวดวัดโพแล้วก็ไม่เฉพาะที่นี่นะ นี่มีการส่งออกไปทั่วโลกนะฮะคุณกจิตฮะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ทั่วโลกที่มีนวดไทยแผนโบราณเนี่ย
นวดและสปาของไทยเนี่ยไปไกลด้วยครับและมีชื่อเสียงมากแม้กระทั่งเจ้าผู้ครองนครในตะวันออกกลางเนี่ยเขาจ้างคนไทยไปอยู่กับเขาที่เป็นหมอนวดเนี่ยอยู่เขาแบบตลอดทั้งปี
เรียกว่า full board เลยนะ
full board
โอ
<laughs> อยู่กินกับเขาเลยฮะแล้วเขาก็ดูแลขึ้นเครื่องบินชั้นหนึ่งเอาเครื่องบินส่วนตัวบินมารับมาส่งด้วยนะฮะ
้ โอ้โห ครับ แล้วจะให้น่าเชื่อถือนะเวลาไปเปิดสปาเปิดนวดที่ต่างประเทศนะต้องอ้างเนี่ยสำหรับวัดโพ ใช่ใช่ นี่เห็นไหมฮะด้วยที่วัดโพเนี่ยมีทางลาดมีห้องน้ำห้องท่านี่ก็จะมีมนุษย์ล้อมาทัวร์ไม่ได้สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้ขาประจำเรานี่ มาทัวร์ประจำนะฮะนี่โอ้เป็นไงฮะวันนี้ ไปทัวร์ยังฮะ ไปอย่าไปด้วยกันเนี่ยฮะ
อ่า
นี่ มาเดี๋ยวมา โอ้โหนี่อาจารย์เอฮะ
อ่า
คุณกจิฮะคุณปู่ฮะดูนะฮะโอ้
ถ้าแข็งแรงเนี่ยก็จะข้าม
สบายเลย
ทางลาดนี้ได้ง่ายๆหน่อยแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีอายุหน่อยก็ต้องมีผู้ช่วยนะฮะต้องมีผู้ช่วยของผู้พิการไป
โอ้นี่ ไปได้ทุกจุดเลยนะฮะทั่ววัดโพเลยนะฮะ
ครับ
คือเมื่อก่อนก็เป็นบันไดเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็ขึ้นลำบากแน่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่สมัยนี้ก็มาทำปรับปรุงมีทางลาดช่วยนะฮะ
ครับการสร้างวัดสร้างบ้านในสมัยโบราณจะต้องมีเรื่องของธรณีประตูเพราะนั้นก็ในที่สุดก็กลายเป็นอุปสรรคของผู้พิการคนใช้วีลแชร์อยู่บ้างเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นของที่ต้องมาคิดกันในเรื่ององศาทางลาดให้ระยะยาวพอสมควรการผ่านก็จะง่ายขึ้น
อ๋อ ครับ
นะฮะรวมไปถึงในบางจุดเนี่ยอาจจะมีเรื่องของวงกบแคบเหล่านั้นก็อาจจะมีได้บ้างเหมือนกันเพราะนั้นก็เป็นของที่ต้องค่อยๆพัฒนาไปอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำในสถานที่ท่องเที่ยวก็คือว่าการมีแผนที่ประจำของแต่ละที่ว่าเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยแผนที่นี้บอกเลยว่าทางสำหรับคนพิการเนี่ยไปต่อเชื่อมไปถึงตรงไหนไปถึงตรงไหนได้
อ๋อ ครับ อ๋อฮะ
แทนที่เขาจะได้เพราะไม่งั้นบางทีบางจุดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทางลาดให้สะดวกไปตลอดทุกจุดแต่อย่างน้อยที่เป็นเส้นทางโดยเฉพาะสำหรับคนพิการเขาก็จะได้รู้อย่างนี้นะครับ
ครับ อ๋อฮะ
ในอดีตนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องของการดูแลสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการผู้สูงอายุนะเรามักจะพูดถึงในมิติว่าเห็นใจเขาเถอะให้เขาได้ไปเที่ยวให้เขาได้มีการโอกาสเท่าๆกับพวกเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เราลนลงแบบนั้นมาพอสมควรปัจจุบันเนี่ยผมได้ข้อมูลมาใหม่ๆครับในยุโรปเนี่ยนะฮะในยุโรป
ครับ ครับ
ผู้สูงอายุและผู้พิการของเขาท่องเที่ยวเนี่ยใช้จ่ายเงินปีหนึ่งประมาณ 7,000 ล้านบาท
โอ้โห
7,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ
ที่เขาไปเที่ยวกันนี่นะ
ไม่นับเรื่องชีวิตประจำวันของเขาเอาเฉพาะเรื่องเที่ยวของเขาเนี่ยเขาใช้จ่ายปีหนึ่ง
ครับ
7,000 ล้านบาทแปลว่า
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่จูงใจให้ผู้คนคิดจะไปลงทุนเพื่อจะทำให้ผู้สูงอายุคนพิการสามารถมีสิ่งอำนวยความสะดวกได้ในอเมริกาประเทศเดียวมีการใช้จ่ายเงินจากตลาดผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยประมาณ
ครับ
13,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
อืมโอ้โห
อันนี้ก็ทำให้ ผู้ประกอบการคนลงทุนใครต่อใครก็เริ่มเห็นละเป็นตลาดมีศักยภาพและในประชากรโลกก็จะมีผู้สูงอายุเยอะขึ้นผู้พิการก็จะเป็นผู้สูงอายุด้วยเพราะนั้นเนี่ยการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้ทำให้การเดินทางของครอบครัวที่มีผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยสามารถเดินทางได้พร้อมๆกันและสะดวกขึ้น
ครับ ครับ อ๋อโอ้โหนี่ฮะงั้น สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยยุคใหม่สมัยนี้จะต้องถึงพร้อมด้วยสิ่งเหล่านี้นะฮะ
จะต้อง
สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยนะฮะอาจารย์เนี่ย
ถ้าจะก้าวไปสู่ world class ถ้าจะก้าวไปสู่ระดับนานาชาติได้เนี่ยของแบบนี้ควรจะต้องมีแล้วก็ที่นี่ก็ได้พัฒนาขึ้นมาในระดับที่เรารู้สึกพอใจแล้วก็แต่แน่นอนว่ามีอะไรที่ต้องทำร่วมกันนะครับเพื่อจะทำให้
ครับ อืม ครับ
วัดสามารถรองรับนักท่องเที่ยวในทุกกลุ่มได้ดียิ่งขึ้น
อ๋อครับ
ตอนที่ เรากำหนดการบูรณะเนี่ยต่อไปทุกด้าน จะให้มีด้านละหนึ่งชุดที่เป็นทางลาดขึ้น
โอ้โหนี่แจ๋วเลยนะฮะ
กำหนดไว้ในรายการบูรณะปฏิสังขรณ์
อ๋อ
ต่อไปนี่
เป็นกำหนดในแบบเลยนะครับ
ออกแบบเลยว่า
อ๋อ
เสร็จเนี่ยทุกด้านสี่ด้านเนี่ยจะต้องมีทางลาดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยด้านละหนึ่งที่
ครับโอ้อีกหน่อย
หนึ่งประตูหนึ่งประตู
ครับ
เข้าไปถึงพระอุโบสถ แต่ว่าบนพระอุโบสถคงทำไม่ได้เพราะว่าสูง
ครับ
ว่าบันไดจะสูงหน่อย
มาก
อ๋อครับ
ฮะที่นี่มีจุด
อ่ะ
unseen ด้วยนะครับ unseen ของกรุงเทพเนี่ยอีกหลายจุดเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นต้องไปยืนอยู่ในจุดนั้นถึงจะเห็น
แล้วฮะ ครับ และ
ส่วนด้านหลังของเราคุณกฤษณะครับ
ครับ
ก็เป็น background ของพระมหาเจดีย์4รัชกาล
วันนี้เอกลักษณ์วัดโพธิ์อีกอย่างเลยนะฮะ
เอกลักษณ์ของวัดโพธิ์แล้วก็มีพระมหาเจดีย์ที่ อยู่องค์ด้านหลังสุดนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ที่สร้างโดยรัชกาลที่1ตอนนั้นที่บูรณะปฏิสังขรณ์และท่านทรงย้าย
ครับ อืม
พระพุทธรูปสำคัญมาจากอยุธยา
ครับ
นะฮะไว้ที่นี่แล้วก็ถัดมาก็เป็น พระมหาเจดีย์ที่ สร้างโดยรัชกาลที่
ครับ
2นะครับ
อืม
แล้วก็มีรัชกาลที่3ที่4อยู่เรียงกันทั้ง4องค์เนี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็เป็นประวัติที่คนมาแล้วถ้าได้นั่งฟังไกด์ ที่ทางวัดเป็นผู้ดูแลจัดให้นั้นเนี่ยจะเป็นเพลินเลยได้ความรู้มาก
เพลินเลยนะ <laughs> ต้องมา2 วันเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> นะคุณบัวฮะเดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นต่อนะครับ
<laughs> เชิญครับ
โอ้สบายเลยนะอาจารย์นี่ฮะนี่โอ้มีทางลาด